สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอมชาแนลเจ้า วันนี้จะมาทำยำลูกชิ้นปูอัด ยำลูกชิ้นปูอัดใส่หมูสับตวยนะเจ้า วัตถุดิบและเครื่องปรุงก็มีต๋ามนี้เลยนะเจ้า มีหอมแขกซอย ผักขึ้นฉ่าย ใบสะระแหน่ หรือยอดหอมด่วนเนาะ แล้วก็แครอท พริกขี้หนูเขียวแดงซอย ชูรส ผงปรุงรส น้ำปลา ส้มมะนาว น้ำกระเทียมดอง ขอโทษเจ้า แล้วก็เนื้อกระเทียมดอง น้ำตาลเคี่ยวหรือน้ำเชื่อมเจ้า เอาลูกชิ้นมาหั่นก่อนนะเจ้า แล้วก็หั่นปูอัดตวยนะเจ้า หั่นต๋ามชอบเลยนะเจ้า ป้านอมหั่นได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเอาลูกชิ้นไปลวกก่อนเจ้า ตั้งหม้อต้มน้ำแล้วก็เอาลูกชิ้นไปลวกก่อนเนาะ ลวกสักกำเจ้า แล้วก็เอาขึ้นสะเด็ดน้ำก่อน เอาหมูสับลงไปลวกต่อเลยเจ้า ตักขึ้นพักไว้ก่อนเจ้า แล้วก็เตรียมชามมาผสมยำ ใส่น้ำตาลเคี่ยวลงไปสามช้อน กระเทียมดอง ใส่ไปทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยเนาะ ตามด้วยน้ำปลา ประมาณสองช้อนโต๊ะ ปรุงรสเบื้องต้นไปก่อนนะเจ้า ตามด้วยผงปรุงรสแล้วก็ชูรสเจ้า พริกขี้หนูซอย ตามด้วยน้ำมะนาวเลยเจ้า ใส่ไปสามซีกสี่ซีกเลยเนาะ แถมอีกซีกนึ่งเจ้า เอาแซ่บๆเลยเนาะเจ้า รสแซ่บๆ รสจัดจ้าน แล้วก็คนให้เข้ากั๋นเจ้า คนน้ำยำให้เข้ากัน ชิมก่อน อือหือ แซ่บ รสชาติถึงใจเลยเจ้า หมูสับ ลงไปเลยเจ้า ลูกชิ้น ลงไปเลย แล้วก็ปูอัด ลงไปเลย หอมแขกซอย ตามด้วยแครอทเลยเจ้า ผักขึ้นฉ่าย ใบสะระแหน่ คนเลยเจ้า คน อืม คนไปตวยก็กลืนน้ำลายเจ้า กลืนน้ำลายไปด้วย อืม แซ่บๆเลยนะเจ้า ไปตักเสิร์ฟกั๋นเลย ก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า ยำลูกชิ้นปูอัด ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า สวัสดีเจ้า